สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลต้นแบบ ด้านทักษะชีวิต ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนวัดท่าเรือทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นขอเรียนเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนวัดท่าเรือกันก่อนค่ะ โรงเรียนวัดท่าเรือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 649 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 35 คน โดยการนำของท่านดร.ปิยพัฒน์ทองพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรือ และนางณัฐพรหิรัญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรือ โดยโรงเรียนวัดท่าเรือของเรา ได้ดำเนินการขับเคลื่อน โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยมีความพร้อม 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา 3. ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. ด้านนักเรียน และ 5. ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนา
การดำเนินงานโครงการต่างๆ โรงเรียนคำนึงถึงคุณภาพนักเรียน มุ่งหวังให้เป็นคนดี คนเก่ง บนพื้นฐานความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล ได้ดำเนินโครงการต่างๆ ของโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ขั้นแผน ฝ่ายบริหาร คณะครู ประชุมร่วมกัน วิเคราะห์ผลการปฏิบัติงาน และความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู นักเรียน และด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาของทุกภาคส่วน จัดทำโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประจำปีการศึกษา 2564 กำหนดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่ค้นพบ เช่น นักเรียนขาดทักษะชีวิต โรงเรียนจัดกิจกรรมจำลองสถานการณ์จริงให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ และแก้ปัญหาตามสถานการณ์นั้นๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการนิเทศ จัดทำปฏิทินดำเนินงาน และกำกับติดตาม ขั้นดู ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการ จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต นักเรียนมีส่วนร่วมในการค้นพบและสร้างองค์ความรู้ผ่านการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ในรูปแบบ Active Learning วัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ขั้นเช็ค ตรวจสอบ กำกับติดตาม ใช้การนิเทศ การดำเนินโครงการเป็นเครื่องมือ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ นำผลการประเมินไปแก้ปัญหาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบวิจัยในชั้นเรียน ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนร่วมกัน ขั้น Action ปรับปรุงพัฒนา ทุกฝ่ายประชุมร่วมกัน นำผลจากการนิเทศ และรายงานโครงการ มาวิเคราะห์จัดทำ PLC สะท้อนกลับ ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อยอด เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เผยแพร่ในเพจของโรงเรียน ทั้งนี้ใช้ท่าเรือโมเดลเป็นกลไกในการขับเคลื่อน การทำงานเพื่อความเป็นหนึ่ง ภายใต้หลักธรรมาภิบาล อยู่และทำงานร่วมกันอย่างเป็นสุข
แล้วการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาล่ะคะ จะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดท่าเรือ พุทธศักราช 2563 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยอง เป็นหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นในการเพิ่มทักษะชีวิต ซึ่งทางโรงเรียนวัดท่าเรือได้มีการกำหนดสมรรถนะสำหรับผู้เรียนไว้อย่างชัดเจน ทั้งสมรรถนะหลักพื้นฐาน และสมรรถนะหลักทั่วไป ซึ่งหนึ่งในสมรรถนะหลักทั่วไปที่สำคัญนั่นก็คือ ทักษะชีวิต คือการจัดการชีวิตของตนเอง พึ่งพาตนเอง และพัฒนาตนเองได้อย่างสมดุลทุกด้าน ดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย มีสุขภาวะที่ดี ป้องกันตนเอง หลีกเลี่ยงจากภัยต่างๆ สามารถน้อมนำหลักธรรมคำสอนในศาสนาพุทธ มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการดำรงชีวิต หรือแก้ปัญหาอย่างมีสติ ปรับตัวต่อสภาพความเปลี่ยนแปลงได้ และฟื้นคืนสภาพได้อย่างรวดเร็ว มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น วางตนได้อย่างเหมาะสมกับบทบาทและหน้าที่ของตนที่มีต่อครอบครัว สังคม มีสุนทรียภาพ ชื่นชมความงามในธรรมชาติ และศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่น ตลอดจนทนุบำรุงรักษาให้ดำรงสืบทอดต่อไป ซึ่งทางโรงเรียนวัดท่าเรือได้จัดกิจกรรมที่ตอบสนองสมรรถนะหลักทั่วไป นั่นคือทักษะชีวิต ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมทัศนศึกษา ชุมนุมกีฬา ชุมนุมดนตรี รายวิชาสร้างสรรค์อาชีพ กิจกรรมโครงงาน ฐานเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมการเรียนการสอนเหล่านี้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมค้นพบความรู้ หรือสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการคิดวิเคราะห์ คิดตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
ด้วยปัจจุบัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ทางโรงเรียนวัดท่าเรือจึงได้ประชุมปรึกษาหาแนวทางการป้องกันปัญหา และมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอน ให้อยู่ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันค่ะ เรามาดูระดับชั้นประถมวัยกันก่อนค่ะ
ระดับปฐมวัย ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand ให้นักเรียนดูคลิปการสอนและทำใบงานที่บ้าน โดยนัดผู้ปกครองมารับส่งใบงานประจำหน่วยการเรียนรู้ สัปดาห์ละ1ครั้ง ตามวัน เวลา สถานที่ที่กำหนด ผู้ปกครองจะช่วยเหลือดูแลนักเรียนขณะทำใบงาน และครูได้ติดตามนักเรียนผ่านทางไลน์กลุ่มห้องเรียนเป็นประจำทุกวัน เน้นพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ฝึกให้เรียนรู้ประสบการณ์จากการทำใบงาน และการดูคลิปการสอนต่างๆ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว
ต่อไปเป็นระดับประถมศึกษาค่ะ
ระดับประถมศึกษา ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand ผสมผสานกันไปตามความสามารถของนักเรียนที่จะสามารถเรียนได้ โดยครูจัดทำและจัดหาคลิปการสอน และสื่อการสอนต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยครูจะส่งภาระงานเข้าในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องเรียน หรือแต่ละรายวิชา และส่งชิ้นงาน ผลงานกลับมาในรายกลุ่มของแต่ละห้องเรียน หรือแต่ละรายวิชา เพื่อคุณครูจะได้ตรวจสอบงานและให้คะแนนตามลำดับต่อไป และในการสอน On Hand สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนแบบ On Demand ได้นั้น นักเรียนจะมารับใบงานที่โรงเรียนทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละ1ครั้งตามวันที่คุณครูกำหนด โดยการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในระดับประถมนี้ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักความถนัดและความสามารถของตนเอง ยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองและผู้อื่น มองตนเองและผู้อื่นในแง่บวก เคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น รักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น มีความภาคภูมิใจในตนเองและผู้อื่น กล้าแสดงความคิด มีความเชื่อมั่นในตนเอง
และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ on demand และ on hand เป็นการผสมผสานกันไปตามความสามารถของนักเรียนที่จะสามารถเลือกเรียนรู้ได้ โดยการสอนแบบออนไลน์นั้น ครูจะทำคลิปการสอนเพื่อเป็นสื่อในการสอน มีการส่งลิงก์ Google Form ในการทำแบบทดสอบความรู้ การสอนแบบ on demand ครูจะส่งภาระงานเข้าในกลุ่มไลน์ของแต่ละวิชา พร้อมส่งคลิปการสอน ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามช่วงเวลาที่สะดวกและเหมาะสมกับตนเอง ส่วนการสอนแบบ on hand นั้น สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์และ on demand ได้ นักเรียนจะต้องมารับใบงานที่โรงเรียนทุกๆ สัปดาห์ตามระยะเวลาที่ครูกำหนด โดยการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในระดับชั้นมัธยมศึกษานี้ มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้ตามความถนัด ตามความสามารถ และบุคลิกภาพของตนเอง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น บนพื้นฐานความเป็นประชาธิปไตย มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม มีทักษะในการแสวงหา และใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์กับตนเอง รู้จักสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่น
หลายๆท่านอาจจะอยากทราบวิธีการประเมินหลักสูตรของโรงเรียนวัดท่าเรือกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัดท่าเรือดำเนินการประเมินหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการวางแผนแนวทางในการประเมินหลักสูตร การพัฒนาเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล และการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล นำข้อมูลมาวิเคราะห์ และจัดทำรายงานผลการประเมินหลักสูตร เสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปใช้ให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และการใช้หลักสูตรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งนี้โรงเรียนวัดท่าเรือได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรโดยแบ่งออกเป็น 3 ระยะคือ ระยะที่ 1 ก่อนการพัฒนาหลักสูตรเพื่อประกอบการตัดสินใจในการริเริ่มพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้ได้หลักสูตรที่มีคุณภาพ มีความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และสังคม ระยะที่ 2 ระหว่างการดำเนินการใช้หลักสูตร ผู้บริหารหรือผู้เกี่ยวข้อง ศึกษาสารสนเทศ เกี่ยวกับสภาพการใช้หลักสูตร ปัญหา อุปสรรค จุดเด่น จุดด้อยของขบวนการหรือวิธีการบริหารหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอน และได้ทำการประเมินขบวนการศึกษาความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคในการบริหารหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอน เพื่อประกอบการตัดสินใจปรับแผน ขบวนการวิธีบริหารหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระยะที่ 3 หลังจากใช้หลักสูตร เมื่อผู้บริหารหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการใช้หลักสูตรครบวงจรแล้ว ก็จะต้องมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรทั้งระบบ และใช้สารสนเทศจากผลการประเมินตัดสินคุณค่า หรือตรวจสอบประสิทธิผลและประสิทธิภาพของหลักสูตร ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจของผู้บริหาร หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลง หรือยกเลิกหลักสูตรต่อไป
แล้วโรงเรียนวัดท่าเรือมีแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมที่ไหนบ้าง เรามาฟังคำตอบกันค่ะ
แหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม โรงเรียนวัดท่าเรือ ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีพื้นที่ใกล้เคียงและติดต่อกับแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าทางด้านศิลปวัฒนธรรม ดังมีในบันทึกมากว่า 200 ปี เป็นหลักฐานปรากฏอยู่ในนิราศเมืองแกลง ดังมีใจความกล่าวถึงบ้านแกลง ลัดบ้านไปย่านกลาง เห็นฝูงนางสานเสื่อนั้นเหลือใจ แต่ปากพอดมือสอดขยุกขยิกจนมือหงิกงอแงไม่แบได้ เป็นสวยบ้านสานส่งเข้ากรุงไกล เด็กผู้ใหญ่ทำเป็น ซึ่งณปัจจุบันก็จะหมายถึงบ้านแกลงและบ้านมาบเหลาชะโอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดระยองที่มีความโดดเด่นในเรื่องของหมู่บ้านหัตถกรรม รวมถึงการเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการจักสาน โดยจะมีต้นกระจูดขึ้นเป็นจำนวนมาก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นกก จะถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์อย่างหลากหลายภายใต้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการผูกมัดสิ่งของต่างๆ สานเป็นเสื่อ สานเป็นภาชนะกระบุง เพื่อเป็นของบรรณาการมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นการสานเสื่อกกจึงเป็นภูมิปัญญาแต่ดั้งเดิมของชาวบ้านมาบเหลาชะโอนที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดท่าเรือจึงได้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นและภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรม จึงได้นำนักเรียนไปศึกษาและเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาและวิธีการรังสรรค์สรรสร้างผลงานอันทรงคุณค่าเหล่านี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานและต่อยอด ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่ากกสานงานศิลป์พื้นถิ่นบ้านแกลง โดยทางโรงเรียนวัดท่าเรือได้นำกิจกรรมกกสานงานศิลป์พื้นถิ่นบ้านแกลงไปต่อยอดเป็นกิจกรรมประกวดระดับชาติ
นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมที่ไม่ไกลจากโรงเรียนอีกนะคะ เราลองไปฟังกันดูค่ะ
แหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมที่ไม่ไกลจากโรงเรียนวัดท่าเรืออีกแห่งหนึ่งได้แก่ ศูนย์พฤกษศาสตร์ระยอง เป็นศูนย์ศึกษาวิจัยและรวบรวมพันธุ์ไม้ของภาคตะวันออก และอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุ์พืช โดยเฉพาะสภาพนิเวศวิทยาของพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าเสม็ด รวมถึงเพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ซึ่งระหว่างวันที่ 30 มกราถึง 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี ทางโรงเรียนวัดท่าเรือจะได้เข้าร่วมกิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกที่ทางสวนพฤกษศาสตร์จัดขึ้น โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น พิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เขียนบทความส่งเสริมอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ
การวาดภาพธรรมชาติ การตอบปัญหาทางด้านพฤกษศาสตร์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้ การคัดแยกขยะ
การแข่งขันพายเรือ การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อประดับประเทศ การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และการแข่งขันวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพ ซึ่งนับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
และนี่คือการจัดกิจกรรม โครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัย และมีความสุข โดยแยกเป็น4ด้านด้วยกันค่ะ
โรงเรียนวัดท่าเรือได้จัดกิจกรรมโครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุข โดยแยกออกเป็นทั้งหมด 4 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 โครงการที่ส่งเสริมการสร้างความตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนมีจิตสำนึกในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สามารถปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อบังคับกติกาของโรงเรียนได้ โดยผ่านกิจกรรม หน้าเสาธง กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรม 5 ส กิจกรรมสร้างวินัยเชิงบวกในเรื่องของการเดินแถวให้เป็นระเบียบ และกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนค่ะ ด้านที่ 2 กิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการจำแนก เปรียบเทียบ ใช้เหตุผล มีวิจารณญาณแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรมการนำเสนอโครงงาน กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ โดยนักเรียนเป็นผู้ออกแบบการนำเสนอผลงานของตนเองด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ด้านที่ 3 กิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมการจัดการกับอารมณ์และความเครียด จะส่งผลให้นักเรียนเข้าใจ และรู้เท่าทันภาวะอารมณ์ของตัวเอง รู้สาเหตุและวิธีการควบคุมอารมณ์และความเครียด หลีกเลี่ยงและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ โดยผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมดนตรี และกิจกรรมกีฬาสีค่ะ กิจกรรมที่ 4 นะคะ กิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ส่งผลให้นักเรียนสามารถสื่อสารที่สร้างสัมพันธภาพร่วมมือและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมรณรงค์เลือกตั้งในชุมชน กิจกรรมฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม 5 ส และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นกระบวนการวิธีการดำเนินงานที่จะเน้นทักษะชีวิตให้กับนักเรียนนะคะ โดยจะมีความพร้อมทั้งหมด 5 ด้านดังที่กล่าวมานั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ ขอบคุณค่ะ